เขาหายเหรอ
ข้าวหาย
เออ
อุ้ย
หายจักถุงอ่ะแม่
บ่แม่นสามจีว่ามันชั่วไปสีบ่แม่นติ
บ่แม่นแล้ว
มันก็บ่เห็นกันครับบ่ไปสี
หายจักถุงอ่ะ
สาม
เอง
อะไร
แม่เต็งเดินไปแล้วนู่นน่ะ
ฮะอะไร
แม่เต็งไปแล้ว
ไปไหนเอาไปแล้วเอาไงที่เนี่ย
มาดิเนี่ย
อะไร
เข่าเต็มเล้าเลย
ทำไม เขาเต็มเล้าแล้วไงที่นี่ อะไร
เอาไปค่าน้ำมันรถนี่นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
อะไร ฮะ
ค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ
เอาจากสามกระสอบนี่นะ
อะไรมันกระสอบละกี่บาท
สอบละ500ฉันว่าเมื่อกี้นี่
ฮะกระสอบละ500เอาเราจะเติมน้ำมันเท่าไหร่
1,500ก็พอแล้วไปกลับบ้านพอ
เติม 1,500 1,500เอากี่สอบ
จากสามสอบก็พอเนี่ย
สามสอบ
แกทำไว้เรียบร้อยแล้วเองไป
ทำไมเรียบร้อยแล้วไปเอาเร็วเร็วเร็วเปิดเถอะเร็ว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 ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วๆ เดี๋ยวก็สิกลับไม้แก
ไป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 
ขโมยเขาไม่ยาไปขายแก
โอ้ตายแล้วมายังมายังมายัง
ไป
เอาไปไปไปเธอ
เธอก็ต้อง
เดี๋ยวเขาดีไปแบก
ไป
เออเอาโอ้ยถือกล้องโอ้ย เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตกแล้ว
กูสิกลับยามใดเดี๋ยว
นี่แล้วจากน้อยเหรอแม่เปียง
เอา
ฮะ
ทุได้เอาเข้าไปสีบ่
บ่ได้ล่ะ
เอา
ไปหยัง
เขาในเราคือบ่เห็น
บ่เห็นจังใด บ่เห็นแบบใด
เอา
ฮะ
ก็เอาไว้มันไปใส่คือจังหายเขาคือบ่เห็นพอ
เอาเขาหาย
เขาหายเหรอ
เออ
อุ้ย
หายจักถุงอ่ะแม่
บ่แม่นสามจีว่ามันชั่วไปสีบ่แม่นติ
บ่แม่นแล้ว
เอา
เขาหาย
เออมันก็บ่เห็นกันครับบ่ไปสี
หายจักถุงอ่ะ
สาม
ได้เออ
ถุงละจักบาทแล้ววะที่นี่
เอาคือสิบายบาจักบาท
มัน
มันสิบ่ตามโอ้บ่แม่นต้นถึงละ500 พุ่น
โอ้ย ถุงละ 500
เออ
สามถุงกับ1,500โอ้ยมันบ่แม่นดอกลูกบ่ได้รักดอก
อืม
เอา
ลูกกลับบ้านอีหยังมาว่าไอ้มาถามเขาหายเขาหายจังได
เขาหาย
คือบ่เห็น
เอาไปซื้อหรือเปล่า
เอาไปสีบ่ไปนับเบิ่งดีๆ
บ่บ่บ่
มันบ่แม่นดอก
อืม
มา อย่างนี้
อืม
เอา
มาสงสัยลูกจังได
อืม
บ่ได้สงสัยเลย
เอาไปสีบ่เอาไปสีบ่
บ่
โอ้ยแม่นบ่ดอก โอ้ยตายคือมานับดีแท้ เรานับเขาแล้วไหวอยู่ตัวเนี่ยปานใดเนี่ย